วันนี้นะคะวันนี้ใครสนใจซื้อเห็ดนะคะ เห็ดหัวดำเห็ดหัวดำเห็ดโคนเห็ดอะไร ก็เห็ดนะแม่นะ
เห็ดโคนหัวดำ
เห็ดโคนหัวดำนะคะ นี่ก็ประมาณ5 โลกว่าๆนี่
คงจะถึงนะ
ใครสนใจก็
มันบานแล้วไม่ตูม
มาขอได้ นี่ไง ตูมๆนี่
ชอบกินอ้อๆไม่ชอบกินบานๆ
บ๊ายบาย นี่นะคะวันนี้นะคะนี่วันนี้ไปเก็บเห็ดมานะคะฝีมือล้วนๆ
ไม่ลงรถมาก็เจอให้เลย อ้าวไม่ใช่
นี่นะคะเห็ดโคนใช่ไหมแม่
เห็ดถั่วดำ
เห็ด ไม่ใช่เห็ดโคนหรอ เห็ดโคนพี่เพอันนี้เห็ดอะไรครับ
เห็ดตรงนี้